เมนูที่ 2 วันนี้ปลาขวดโหลครับมาแล้วเดาทางยากมากเลยคืออะไรอะปลาขวดโหลทำยังไง
ค่ะ <laughs>
ก็คือปลาที่วางอยู่ด้านหน้านี่นะฮะมีขนาดเล็กมากกับขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนี่ปลาอะไรครับพี่
ค่ะ เป็นปลาข้าวสารค่ะ
ปลาข้าวสารนะฮะที่เรารู้จักกันดี
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปลาสายชน
ปลาสายชนคือรู้แล้วแต่เป็นปลาที่กินได้ทั้งตัวเลยก้างเกิ้งอะไรได้หมดเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ แคลเซียมเยอะมากเลย
ครับอันนี้เราเน้นแคลเซียมสำหรับคุณแม่ที่มีลูกน้อยอยู่ในท้อง
ใช่ค่ะ ใช่
ทำไมแคลเซียมช่วยไงฮะ
แคลเซียมเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างเรื่องของกระดูก
ครับ
และฟันนะคะ เสริมสร้างเรื่องของกล้ามเนื้อของลูกด้วย
ครับ อันนี้สำหรับเด็กด้วย
หัวใจใช่ของลูกด้วย
แม่ด้วยไหมฮะ
แม่ด้วยนะคะเพราะว่าลูกก็จะดึงจากแม่ไป
แม่ด้วย ครับ อ๋อฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเสริม
ครับ
เชื่อไหมว่าอันเนี้ยปลาเนี่ยปลาตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมันมีแคลเซียมมากเลยนะ
ครับ ขนาดไหนฮะ
ช้อนโต๊ะหนึ่งเนี่ย
ช้อนโต๊ะหนึ่งก็
หนึ่งช้อนทานข้าวเนี่ยค่ะ
ไม่เยอะนะฮะแค่นี้เองนะฮะ
ใช่
ตักมา 1 ช้อนเนี่ย
ก็จะอยู่ ใช่ค่ะก็จะอยู่ในช่วงประมาณสัก
ฮะ
200-300 นะคะ
ซึ่งถือว่าเยอะไหมฮะ
มิลลิกรัมเยอะมากนะคะเกือบเทียบเท่านม1กล่องเลยนะ
เยอะมากหนึ่ง โอ้โหเหรออย่างหนึ่งวัน่เราต้องการแคลเซียมประมาณสักเท่าไหร่
ใช ประมาณสัก 1,000 ถึง 1,200 มิลลิกรัม
อ๋อก็ 3-4 ช้อนก็ได้ละแต่ก็ต้อง
แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเรื่องเค็ม
เรื่อง ผมคิดเหมือนกันเลย
ปลาพวกนี้ค่ะส่วนมากจะเค็ม
ครับ มันเค็มโดยธรรมชาติอยู่แล้วด้วย
นะคะ เค็มโดยธรรมชาติด้วย แล้วก็เค็มจากการที่เขาเอาเกลือไปเติมเพื่อให้อยู่ได้นาน
ครับ โอ้ อ๋อ
นะคะ วิธีการที่เราจะลดเค็มง่ายๆเลยก็คือว่าเราก็เอาไปล้างน้ำซะหน่อย
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วก็ไปตากแห้งอีกสักทีหนึ่ง
อ๋อฮะให้ความเค็มลดลง
นะคะเพื่อ ลดปริมาณความเค็มลงไป
ครับ แต่วันนี้ที่เราจะทำกันเนี่ยนะครับที่จะเป็นเมนูที่2แนะนำคุณผู้ชมเนี่ยจะเอามาทำอะไรฮะ
นะคะ พี่ป้อมก็จะเอามาอบ
อบแล้วฮะ
ใช่ค่ะ
งั้นเราจะมาอบนะฮะแต่เห็นมีตั้งหลายอย่างมีปลาข้าวสารปลาสายชนอันนี้เป็นตะไคร้
มีปลา ค่ะแล้วก็ตะไคร้ซอยนะคะ
ซอย
ใบ
นี่ก็อร่อย
มะกรูด แล้วก็พริกเราก็แค่เอามาผสมกัน
อ่ะ ทุกอย่างเนี่ยนะรวมกันเลย
ใช่ค่ะ โอเค แล้วก็เท
เอ๊ะเราจะแห้งเกินไปไหมครับจะมีมันจะดูแห้งไม่น่ากินเลยไหม
ไม่
ไม่นะฮะ
อร่อย
จริงๆจะกรอบด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
พร้อมนะฮะ
ค่ะ แล้วก็เทใส่จาน
แล้วก็เทใส่จานรวมกัน เทใส่จานนี้คือเพื่อจะเอาไปอบ
เอาไปอบเท่านั้นเองนะคะ
ในหม้อ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่ป้อม
10 นาทีค่ะ
10 นาทีนะฮะตั้งเวลาเลย
ตั้งเวลาไป10 นาที
10 นาทีด้วยความร้อน ตอนนี้เราใช้ 175 องศาเซลเซียส
ปานกลาง อ่า ค่ะ กลางๆค่ะพอแล้วนะคะ
ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยไว้เลย
ใช้เวลา ปล่อยเขาไว้ประมาณ10 นาทีนะบางคนบอกว่าเอ้ยมันจะมีรสชาติเหรอนะคะบางทีคุณแม่ก็อาจจะแบบเติมน้ำพริกเล็กน้อยนะคะที่ไม่เผ็ดมากเกินไป
ครับ ครับ
นะคะที่ชอบเนี่ยลงไปด้วยก็ได้
เป็นการปรุงรสเพิ่มไป
เป็นการปรุงรสเพิ่มเติมนะคะ
ครับ มาถึงอีกความเชื่อหนึ่งครับ
ค่ะ
นึกถึงคุณแม่ที่ท้อง2คน <laughs> ท้องแฝดเงี้ยฮะมีความเชื่อว่าถ้าท้องแฝดลูก2คนโอ้โหต้องกินอาหารเป็น2เท่านะ
<laughs> ค่ะ โอ
จริงไห้มฮะ
เบิ้ลเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีข้อมูลหลักฐานนะคะยังไม่มีข้อสรุปนั่นเองนะคะว่าในหญิงตั้งครรภ์ที่มีลูกแฝดเนี่ยจะต้องทานเท่าไหร่ดีนะคะแต่ก็ควรที่จะเพิ่มมากกว่าปกติเนาะตาม
ครับ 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 ควรจะเพิ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ควรจะเพิ่มมากกว่าปกติแล้วก็ติดตามน้ำหนักของทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกในท้องด้วยนะ
แต่ ครับ แต่ว่าจะเป็นสัดส่วนแบบคูณ2ไหมฮะอย่างเช่นเคยข้าว 1จานคนนี้ก็2จานเพราะฉันลูก2คนอะไรต้องอย่างนั้น
ไม่ถึง อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ไม่ต้องเป็นคูณ2นะฮะ
ใช่อาจจะสักประมาณ500แคลอรี่ในท้องลูกคนเดียวเนี่ยเราเพิ่ม300 จำได้ไหม
ครับ อ๋อฮะ
เพิ่ม300แคลอรี่แต่เวลาที่มีลูกแฝดเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเป็นสัก500แคลอรี่ได้อาจจะเพิ่ม
ครับ
เป็นข้าวนะคะเพิ่มข้าวเพิ่มผลไม้หรือว่าเพิ่มนมได้
ครับ อ๋อฮะเพิ่มปริมาณแบบนี้นะครับแต่ไม่ใช่เพิ่มมากจนเกินไป
นะคะ ค่ะ ใช
เดี๋ยวน้ำหนักจากที่ควรจะเป็นที่ว่า10
่
ถึง 12 กิโลกลายเป็น25 กิโล
มากจนเกินไป
โอ้โหจะเยอะไป
ใช่
ระหว่างนั้นเราก็ใส่หม้ออบอบไปแต่ถ้าผ่านไป10
ค่ะ
นาทีแล้ว
<laughs>
ก็ อันนี้เราพร้อมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย
นี่ฮะก็คือเป็นเหมือนกับปลาที่ตัวเล็กตัวน้อยมีสมุนไพรมีใบมะกรูดมีถั่วลันเตาพริกแห้งอะไรอย่างนี้ฮะ
ค่ะ ใช่
ขอชิมนะครับ
ได้เลย
ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ เค็มไหม
ไม่เค็ม
ไม่เค็มเนาะ
กรอบ
อ่าใช่
อร่อย
กำลังพอดี
ใช่ฮะ
นะคะ
ว่าแต่ว่าขวดโหลนี่คืออะไรครับพี่ปลาขวดโหลของพี่นี่คือยังไงฮะ
ขวดโหล เราก็ใส่ขวดโหลนะคะพร้อมที่จะเอาไปมอบให้คุณแม่ตั้งครรภ์ได้เลยนะคะ
ใส่ขวดโหล อ๋อก็เตรียมขวดโหลโอ้โหนี่มาพร้อมกับริบบิ้นด้วย
อ่า เราก็มีขวดโหล พร้อมริบบิ้นด้วยเลย
ครับนี่เหมือนเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ใช่ไหมฮะได้เลย
ใช่ ค่ะเราก็หยิบใส่ได้เลยใช่ค่ะ
ใส่เลยนะครับ ได้แล้วปลาขวดโหลนะครับทีนี้พอจะไปให้เป็นของขวัญก็ต้องมีการ
อ่า ค่ะ
ประดับตกแต่งเล็กน้อย
ผูกสักเล็กน้อย
ด้วยริบบิ้นนะครับ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับปลาขวดโหลขอมอบให้กับคุณแม่นะครับขอให้สุขภาพของลูกแข็งแรงนะครับคุณแม่ครับ ได้ของขวัญให้คุณแม่เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ได้อาหารที่เป็นประโยชน์ต่อคุณแม่ตั้งครรภ์ย้ำนะครับสารอาหารที่มีประโยชน์นั้นมีอะไรบ้างนะครับพี่ป้อม
อันแรกก็คือโปรตีนเราจะต้องเพิ่มจากปกตินะคะมีแคลเซียมซึ่งอาจจะได้จากปลาตัวเล็กตัวน้อยหรือว่าดื่มนมนะคะหรือผักใบเขียวก็ได้นะคะไอโอดีนหรือว่าธาตุเหล็กด้วยนะคะโอเมก้า3นะคะในอาหารทะเลของเรา
ครับ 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 และโฟเลต
นะคะในพืชผักนะคะ
โฟเลตก็อย่าลืมด้วยนะครับ
ค่ะใช่
ได้เรียบร้อยโอ้โหอาหารการกินดีแล้วเดี๋ยวก็ไปออกกำลังกายกันต่อนะครับแต่วันนี้ผมและพี่ป้อมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ